พวกผมทั้ง4คนมีฉายาแก๊งโหดไอ้นี้ชื่อทายมันฉายาโหดครบเครื่องเดี๋ยวเรากินปิ้งย่างเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปดูหนางดีกว่า,าส่วนไอทูตากล้องขั้นเทพหุยนุ่สวยมากเลยอะทูยังกิ้วนะส่วนไอ้นี้ชื่อโบนฉายาโหดมากนิง่งไม่มีห้องฉายหนังด้วยหรอไปดูด้วยกันไหม พี่เติร์ดค่ะหนูขอไลฟ์พี่หน่อยได้ไหมคะพี่คงให้ไม่ได้ครับเพราะพี่ไม่ได้ชอบน้องเติร์ดมึงชอบไปค่ายเหรอกูชอบมึงถ้ามึงกระจดีขนาดนี้กูควรทำไงดีวะเอาตัวมาแลกเลยดีกว่าเอาแค่ตัวไม่เอาใจไปด้วยอ่ะเฮ้ยเติร์ด บ่ายนี้กูว่างแล้วไปดูหนังกันเฮ้ยน้องมิ้วดาวคณะบัญชีชวนกูไปกินข้าวกูไปก่อนนะไม่ว่างแล้วเพื่อนขอซ้อนชาวีมึงได้ปะ No จะคันนี้เนี่ยสำหรับแฟนกูเท่านั้นเลยไปนะเพื่อนกูขอโทษที่รักมึงหรืวกูอชอบไปเตยอจริงๆอวะ แล้วมึงจะเอาไงต่อกูจะจีบไปเติร์ดเติร์ดไปดูหนังกันไหมมีธุระถ้าม,มึงไม่เอาอ่ะกูจะทิ้งไว้ตรงเนี้ฮ<ะ>ัลโหลครับพี่อันมีคนคนหนึ่งครับเคยขอผมให้ร้องเพลงให้เขาฟังกูไม่ใช่ใครที่มึงจะมามั่วแบบนี้ก็ได้นะเว้ยมึงเลิกทำพี่เหียแบบนี้ได้แล้วนะ

อยากเจ็บอีกแล้วอะแล้วมึงก็เลิกทำเรื่องงงๆได้แล้วนะถึงยังไงวันหนึ่งกูต้องรู้ตัวอยู่ดีว่ากูอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมึงสำหรับกูมึงไม่ใช่หนังแต่มึงคือเรื่องจริง